ถ้าใครยังไม่ดูมันยังไม่ได้ดูคลิปแรกนะครับ ลองไปดูคลิปแรกนะครับ ตอนนี้มันโตแล้ว เดินไปไหนก็เดินตาม ตัวมันโตมากเลยนะครับ แต่เวลาเรียกมันมันก็ยังอ้อนอยู่นะ ถ้าเราอยู่ตรงไหนมันก็จะอยู่แถวนั้นนะครับ มันมาอยู่ข้างๆเท้า <laughs> ตอนนี้มันมันเริ่มผลัดสีขนแล้วนะครับ นี่ อกมันเริ่มเป็นสีขาว ตัวเป็นสีเทา หน้าที่ออกสีแดงๆ เริ่มหายไปแล้วครับ มันจะกลับมาเป็นสีแดงเข้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากมันผลัดชุดขนหมดแล้ว ตอนนี้ปีกมันเริ่มมีขนแล้ว ถ้าเจอตามทุ่งนาหรือว่าในป่าตอนนี้นี่วิ่งตามไม่ทันแล้วนะครับ ใครสามารถวิ่งจับนกตัวขนาดนี้ได้นี่ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับ น่ารักดีไหมครับ ตัวโตนะครับ ตัวโตกว่านกน้ำทั่วไป ตัวโตกว่านกกวักไปนิดนึง ถ้าใครยังจำภาพแรกในคลิปแรกได้นะครับ ตัวเล็กกว่าหัวแม่มือผมอีกอะตอนนี้วันที่ ตั้งแต่วันที่ผมเก็บมานะ ตอนนี้วันที่สามสิบห้าแล้วครับ สามสิบห้าวัน ตอนนี้เป็นนกโตแล้ว กินอาหารเองได้แล้วครับ อาหารมันก็ เอาผมลืมอาหารมัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ อาหารของมันก็เป็นอาหารนกเอี้ยงแช่น้ำ ตอนนี้มันไม่ค่อยกินแล้วล่ะครับ มันโตแล้ว มันเลือกกินอาหารเองได้แล้ว มันสามารถกินไส้เดือน กินปลา หรือว่ากิน มันกินทุกอย่างเลยครับ ข้าวเหนียว ดิน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสัตว์ เป็นผลไม้ กล้วย มะละกอ มันกินได้หมด ตอนนี้มันโตแล้วนะครับ มันเริ่มหากินเองได้ละ เดี๋ยวเราลองหาไส้เดือนให้มันนะ ไหนดูดิ มีไส้เดือนไหม ทำไมไส้เดือนหายากจัง นี่ไง ไส้เดือนตัวเล็กๆ เดี๋ยวมันต้องเห็นครับนี่ กินเอง <laughs> ตามันดีกว่าเรานะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นไส้เดือนในบนดิน ไส้เดือนตัวเล็กๆ แต่ว่านกพวกนี้เห็นนะครับ เริ่มกระดิกก้นตลอดเวลาละไหนทักทายทุกคนที่ติดตามมาหน่อย <laughs> เดี๋ยวเรามารอดูตอนมันเริ่มบินได้อีกทีหนึ่งนะครับ